ทำอะไร ตีทำอะไร หืม ตีทำอะไร เนี่ยดูนะโอ้โห โอ้โหดูไข่ว่ายน้ำมีสระว่ายน้ำไปดูสระว่ายน้ำสิ ดูสิ ขึ้นไปแล้วโอ้ขึ้นมาขึ้นได้ปะขึ้นได้ปะ มีใครว่ายน้ำอยู่ไปดูสิ มีใครว่ายน้ำอยู่เปล่าลูกดูสิ เป้ว่ายน้ำอยู่เปล่า ฮะเป้ว่ายน้ำอยู่เปล่า โอ้โห ฮะใครว่ายน้ำอยู่ หืมใครว่ายน้ำอยู่ละตี ไปยัง เหน่งอยู่ไหนอะ ทำอะไรอะ
นี่ไงสัญญาคุณตี